มาคอนเทนต์ของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นคอนเทนต์การใช้ของจากกล่องทองทั้งเกมนะครับเพราะว่ามีเด็กน้อยเนี่ยทวงผมทุกคลิปเลยว่าพี่ครับเมื่อไหร่มึงจะทำคอนเทนต์เกาะทองที่กูขอสักทีครับพี่ขอไปทุกคลิปเลยครับ มาวันนี้แหละเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยว่ามันง่ายขนาดไหนนะลงตาเดียวพอเชื่อผมชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ชนะกดยกเลิกตามผมได้เลยแบบนี้โอเคได้สกามา มันจะไม่ชนะได้ยังไงคอนเทนต์นี้มันง่ายอ่ะถ้าเทียบกับคอนเทนต์แบบใช้ของสามอย่างเก็บของบ้านนู่นบ้านนี่อะไรแบบยาจกอ่ะถ้าเทียบกับอันนี้คือแบบโอ้ สบายล้างก้นรอเลยทุกคนอุ้ยไฮยาโตะ ไฮยาโตะโอเคล่วงอุ้ยเพื่อน นายใช้บูบลาเปล่า ไปล่วงก่อนเลย พี่เสือไปพี่เสือพี่เสือ ไปพี่เสือข้างหน้าอุ้ยโซเนีย ไปโซเนียยะโอเคหลบทันหลบทันโทษทีนะจ๊ะโซเนียอุ้ย ไปชุดชุดแดงชุดแดงชุดแดงแชงคูดข้างหน้า เฮ้ยไอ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 วอลไม่มี มาวัดไหมไอวอลไม่มี วัดได้ไอวอลไม่มีก็วัดได้เอาโผล่อย่างนี้ ออกมาอย่างนี้เอาจะตาย ผมนี่เลยจะตายอย่าเพื่อนใจเย็น หันหลังสวนหันหลังสวนโอเคก็เปิดมาได้มาห้าคิวเลยคิดเอาคอนเทนต์มันง่ายผมก็เลยแบบเก็บไว้ทำหลังๆแล้วกันนะอันนี้เออมาลุ้นกันว่าแมตช์นี้เราจะชนะไหมยังไงก็ชนะคือแบบของมันฟูอ่ะเออของจากกล่องทองเลยนะเว้ยทำไมมันจะไม่โกงใช่ไหม ไปซ้ำก่อนไปโชคดีนะเพื่อนโดนฉลามกัดไปซะ
Shark, Pog.
มาเดี๋ยวเรามารีหาปืนอีกกระบอกหนึ่งดีกว่าโอเคปืนนี้ละกันนะถือว่าเราซื้อๆไปเลยไม่ต้องคิดมากยังไงก็ชนะไปเดี๋ยวเราลงไปดูตรงโพชิงกิดีกว่าอาจจะมีคนให้เราคิวก็ได้เพราะว่าเห็นคนกระโดดลงมาลายเครื่องบินน่าจะมีนะทุกคนอุ้ยนู่นไงนู่นไงนู่นไงวิ่งอยู่เห็นไหมผมบอกแล้วผมอ่านลายเครื่องบินออกเพราะผมเทพไงมาเพื่อนนายมีกี่คนข้างในบ้านเดี๋ยวเราเอาสกาชาร์จเลยคงไม่มีใครบนโลกนี้ทำเพราะว่า โอ้โหมันเป็นปืน เอ อาร์ ไงมันไม่ใช่ปืนชาร์จ มาผมจะตายว่ะ วัดเลยวัดเลยเจวัดเลยเดี๋ยวขอพันยาก่อนโอเคแล้วเราก็จะดักมุมเพื่อนเขาน่าจะมานะถ้าเกิดเพื่อนเขาไม่ทิ้งนะขอให้เพื่อนนายไม่ทิ้งด้วยนะเจเจสุดสวยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลอยหลังลอยหลังแบบนี้ก็สวยกินนิ่มเลยนะโอเคซ้ำก่อนซ้ำได้ซ้ำ ไปเจลาก่อนนะขอบใจมากเฮ้ย เรียบร้อยหมดตีนะจ๊ะหมดตีนะจ๊ะเจสุดสวยกับผู้หนุ่มสุดหล่อ ผู้หนุ่มสุดหล่อคืออะไรวะข้างหน้าเหมือนมีคนชุบกันเพราะว่ามันเป็นแสงนะทุกคนเห็นไหมแสงสุดท้ายของพี่ตูนบอดี้สลัมมาเดี๋ยวเราไปแสงสุดท้ายกันดีกว่าทุกคนน่าจะมีคนให้เราคิวอยู่สักเอ้ยไม่แสงสุดท้ายละเอาแสงนี้ก่อนเลย โอ้โหคาบุกิคาบุกิมายิงคนชุดโหดๆแบบนี้เนี่ยชอบเหลือเกิน เอาหนีคาบุกิหนี เอ็ม พี เหรอ คาบุกิ มาขอเฮ้ยใครขับรถมาซาติโนยา เฮ้ยคนคนมันเยอะจังวะ ซาติโน ไปซาติโน คาบุกิแล้วนี่ ชุดม่วง ชุดม่วงชุดม่วงชุดม่วงเรียบร้อยไปเลยนะฮะก็ได้มาสิบสองคิวแล้วโคตรไวผมบอกแล้วคอนเทนต์เนี้ยคือของมันโหดอ่ะดูดิของจะกล่องทองเลยแล้วเว้ยทำไมจะไม่แชมป์ใช่ไหมทุกคนรถนี่เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะรถนี้ผมไปยืมเข้ามา ชนปั๊บแล้วก็ลุกนั่งดีกว่ามา เรียบร้อยล็อกหัว ยังกระโปเลยนะสูตรนี้ เฮ้ยข้างหน้าเดี๋ยวเราใช้ วี เอส เอ ยิงด้วยทุกคน เขาจะได้ไม่รู้นะเพราะเราอยู่ตรงนี้เอาหูฟังไม่ใส่หูฟังไม่ใส่ ไปล่วง เอาล่วงแล้วโซเนียโอเคล่วงแล้วล่วงแล้วหูฟังไม่ยอมใส่ไงมาตอนนี้ก็ได้มาสิบห้าคิวแล้วทุกคนเดี๋ยวเราขับรถไปดูกล่องแรกดีกว่าอาจจะมีของที่ให้เราแลกได้โหดๆนะทุกคนเพราะว่า ไม่อยากใช้ปืนนี้แล้วอะเล่นทั้งเกมก็ไม่ไหวนะเออตอนนี้เหรียญเรามี หนึ่งพันสองร้อย ละเดี๋ยวเรามาเปิดตู้แรกละกันโอเคมีอะไรบ้างรีคือกากไม่เอารีเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคน โอเคสเปซไม่เอาอุ้ย เอส เค เอส ต้องจัดแล้วแหละแบบนี้นะนานๆทีเราจะเล่นปืน one shot โอเคเอามาเลยแต่มันยิงยากเวลา scope มันจะล็อกแต่ตัวทุกคนโอเคแม้ก็อย่าไปสรรหาเล่น <laughs> ถ้าจะเล่นก็เล่นพวกแบบ เอ ซี แปดสิบ ไม่ก็ Woodpecker น่าจะดีนะไม่ได้จะพูดว่า Woodpecker ได้ไงต้องพูดว่าฟิวฟิวใช่ไหมทุกคนเออตอนนี้ปืนเราก็ถือว่าพร้อมละสำหรับเซตไฮไลท์ก็จะมีคองเก้ากับ เอส เค เอส นะไปเดี๋ยวเราขับรถไปล่าคนตรง airdrop ข้างบนกันดีกว่า airdrop นายจะเต็มแล้วใช่ไหมเพื่อนมาเต็มปุ๊บบวกปั๊บมาเพื่อนเรารู้ว่าของนายเต็มละมาบวกกับเราเลยเรามีคองเก้ากับ เอส เค เอส นี่ไงชักปืนรอ อุ้ย ปืนแม็กเจ็ดแม็กเจ็ดแม็กเจ็ดมาสู้กับสองเจ็ดไหมเพื่อน โอ้โหไม่ตาย มา เรียบร้อยกดตัวไปข้างหน้าเพื่อนนายหรือเปล่า มาเดี๋ยวเราจะ one shot แบบไฮไลท์เท่ๆสวยๆนั่งตั้งโอเคมายิงนั่งตั้ง โอเคสวยงามสวยงามนะมารีสวยงามเลยตอนนี้ก็ได้มารวมคิวก็น่าจะเป็นสิบเจ็ดแล้วเห็นไหมมันง่ายอ่ะเก็บของจากกล่องทองอ่ะก็เลยแบบเอาไว้ทำหลังๆแล้วกันนะทุกคนมันง่ายอ่ะเอาไว้แบบตอนแบบไม่มีคอนเทนต์ทำแล้วค่อยทำแล้วกันไปเดี๋ยวเราขับรถไปดูข้างบนดีกว่าอาจจะมีคนให้เรายิงก็ได้นะ แล้วใครมันล่าผมวะน่ะคิดว่านายเจ๋งมากใช่ไหมนายมาล่าเราเนี่ยวันนี้เรามากับเซตของทองเลยนะเก็บของจากกล่องทองแต่งชุดทองเป็นเบชิต้าโงกุลโมโกะเลยนะ มาเพื่อนโอ้โหชุดม่วงด้วยใช่คนเดียวกับที่เรายิงตรงโพชิงกิไปวะอุ้ยข้างหน้าเจ๊ ชนเจ๊ก่อนเลยชนก่อนได้ปูดโอเคหนึ่งหัวไฮไลท์มา ยืนอย่างนี้มายิงเลยเอาเอาเน็ตเน็ตเน็ตหรือโปวะเน็ตยาเพื่อน มันโปอะทุกคนโปไหมวะผมยังเล่นเกม Free Fire ได้อยู่เลยนะ ดูยังไงว่าโปรหรือไม่โปรวะโปรไม่โปรไม่รู้แหละผมกดรายงานก่อนอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเน็ตผมเน็ตผมอันนี้อีกละมันโปทุกคนโอ้ คอนเทนต์ของทองของเราอุตส่าห์สัญญาคนดูว่าแมตช์เดียวคือต้องชนะ มึงจะเล่นโปรหาพอมึงเหรอไอไม่มีปัญญา
มึงจะโปหาพ่อมึงเหรอ ไอ้ไม่มีปัญญา ไอ้ขั้ว
เดี๋ยวผมกดให้ใหม่แล้วกันทุกคนแมตช์นี้มันเจอโปรอ่ะ แมตช์หน้าขอให้ไม่เจอนะถ้ายังเจอโปรอีกผมไม่ทำละคอนเทนต์นี้ มาทุกคนถือว่าเอาใหม่ละกันนะเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ไปหนึ่งทีตรงนี้มี เอ เอ็น เก้าสิบสี่อะไรคือเราต้องใช้แล้วแหละไม่งั้นเราจะไปคิวคนไม่ทันแล้วบนหลังคาเป็นอะไรเนี่ยลงกันสามตัวเลย แล้วผมจะขึ้นไปหายังไงเนี่ยเพราะว่าคอนเทนต์เราวันนี้คือเก็บของจากกล่องทองไงมันไม่มีที่ว้าไปไงเออไม่เป็นไรละกันผมว่าเขาน่าจะใช้ซาติโนลงมาแหละนะมาดูข้างในบ้านก่อนเลยอาจจะมีคนให้เรายิงก็ได้อุ้ย ด้านขวาด้านขวา แต่ว่าปืนเรากาก ไปกากก็ไม่เป็นไร ล่วงเลยเพื่อนโอเคล่วงหนึ่งมาฝั่งไหนอีกฝั่งนี้มีโขดหินโขดหินวัดไหมเพื่อนวัดไหมเอาหนี ของไม่ยอมเก็บโอเคใกล้ตายละจังหวะนี้แหละเราต้องซัดอย่าอย่ายิงกันก่อนใจเย็นมา นี่ไงจะชุบเพื่อนรักเพื่อนมากก็ไปกับเพื่อนเลยโอ้โหเต็มเลยลัดก่อนโอ้ยอิ่มๆเลยวันนี้มาข้างหน้าแต่ปืนนี้มันยิงยากอะทุกคนแต่ไม่เป็นไรผมจะพยายามยิงให้ได้ละกัน เป็นปืนที่เป้าโคตรกากโคตรดีเลยปืนนี้ไหนวอไอวอไอวอไอวอ โอ้โหลิง แป๊บนึง เอาพี่โดก่อนเลยพี่โดก่อนใช่พี่โดไหมวะหรือว่าทัตสึแยะวะทุกคนลิง เอาลิงเอาลิงเอาลิงไม่ฟังเสียงปืนเลยข้างหน้า โอ้โหเปิดโคโน่แล้วโคตรไวไปเดี๋ยวเราไปล่าโคโน่ก่อนโคโรโน่นายเจอเราแน่โคโรโน่ ออกมาเลยโคโรโน่โคโรโน่นายออกมาเร็วนายฟังรู้เรื่องไหมเอาหนีโคโรโน่หนี โอ้โหไม่ดาวอ่ะเพราะมันไม่โดนหัว ปืนมาเล่นยากอะถ้ามันเป็น เอ็ม โฟร์ หรือสกานี่คือโดนแล้วอะแต่มันดันเป็น เอ เอ็น เก้าสิบสี่ ไงเออมาพี่โคโรโน่มาวัดกับเราไหมพี่โคโรโน่เรามีของน้อย อุ้ยจะตายพี่โคโรโน่จะตายละพี่โคโรโน่ โดดไปตายนะ ไม่ฟังไง ไม่ฟังไงไม่ฟังไงถ้าเราคิดแบบนี้เราจะได้ damage หัวหรือตัวไว้ทุกคน เออไม่รู้อะเออหัวหัวหัวแปลว่าถ้าเรายิง damage ตอนอมตะคือเรายังได้อยู่ใช่ไหมเออน่าจะได้นะไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูแสงที่ชุบดีกว่า อุ้ยในบ้านในบ้านในบ้านเป้าแดงอย่างนี้มาเพื่อน นายนายใส่ชุดอะไรโอ้โหนี่ไงโซเนียมาแต่ไกล ชุดม่วง ชุดม่วงยา ไปชุดม่วงล่วงก่อนเลยชุดม่วงร่วงก่อนเลยชุดม่วงร่วงก่อนเลยซ้ำให้ก่อนด้วยโอ้ย เอ็ก เอ็ม แปด อยากเล่นนะแต่เล่นไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยรีหาจากกล่องทองแล้วกันนะทุกคนข้างหน้าไอซ์วอล อุ้ยมีคนไหมวะชุบยังเพื่อนนายชุบกันเสร็จยังเรารอเพื่อนนายลงมาเนี่ยเราจะได้คิวเยอะๆไงมาเดี๋ยวเรารีหาของดีกว่าน่าจะมีของให้เราอยู่นะ มีไหมไม่มีอ่ะอันนี้ไม่เอาไม่เอาไปกดเรื่อยๆทุกคนเงินเรายังเหลืออยู่ ไม่เอาไม่เอาอันนี้เอาไหมไม่เอาอ่ะอุ้ยอันนี้เอาเลยทำไมจะไม่เอาไม่เอาก็ยิงไม่ได้ดิเป้าโคตรกากอ่ะเอ็นอ่ะมา บอกเลยว่าอุ้ย อุ้ยอ้าวไม่ตายอ้าวไม่ตาย ลิ้นพันแล้วไม่โดนหรือไม่ตายตายยังวะน่าจะตายแล้วนะเป็นไงทุกคนดูอุ้ยมา เอ็ม โฟร์ นะบอกก่อนเป้าอย่างตรง โอ้โหขังให้วอหนีอ่ะจะหนีทำไมเนี่ยเพื่อนเราใช้แค่ เอ็ม โฟร์ นะแต่ เอ็ม โฟร์ นี้อ่ะเป็น เอ็ม โฟร์ ที่มีตังค์แค่ไหนก็ซื้อไม่ได้เพราะมันต้องแลกมาด้วยความโหดถ้าใครเคยเล่นด่านชนะกินเรียบอ่ะจะรู้จัก เอ็ม โฟร์ นี้นะแต่ถ้าเป็นเด็กน้อยสมัยนี้ก็คงจะไม่รู้จักนะเออทุกคนก็ดูไว้ซะนี่คือ เอ็ม โฟร์ ที่ต้องแลกมาด้วยกับฝีมือนะแต่รหัสนี้ผมไปยืมคนอื่นมานะ <laughs> แต่มันก็สื่อไงว่าเจ้าของรหัสเก่าเนี่ยคือเล่นโคตรโหดนะโอ้โหเจาะไอ้วออย่างนี้ออกมาตายอ่ะบอกเลย เตือนไม่ฟังใช่ไหมเพื่อน ไปทัตสึยะ เข้าไปทำไมเนี่ยทัตสึยะเข้ามาออกมาก็ตายนะเออมาเดี๋ยวเราไปรีกล่องเพิ่มดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยรีก่อน ล็อกหัวไปอุ้ยเจ็บบอกเลยเจ็บ เอ็ม โฟร์ นี้ยิงโคตรคมโคตรรัวใครไม่มีก็อย่าลืมไปหาซื้อมาได้นะ บวกแม่นยำหนึ่งร้อยอ่ะอันนี้มา ยิงไงก็ตรง ตีไงล็อกหัวผมเปิด panel หรือปิด panel อยู่ว่าจำไม่ได้แล้วนะ ยืนทำไมตรงนี้ยืนทำไมตรงนี้เอ้ยเปิดโปรก่อนแป๊บนึง ล็อกหัว เรียบร้อยหนึ่งหัว สองหัว สามหัวเป็นไงโปรใช้คนใช้ได้จริงนะแล้วลิ้นผมเป็นอะไรเนี่ยจะโม้แต่ก็ไม่เนียนเออแต่ผมใช้โปรจริงนะผมจะโกหกทุกคนทำไมเพราะว่าเราเป็นช่องที่จริงใจอยู่แล้วบอกว่าใช้โปรก็ใช้โปรนะไม่ใช่ไปใช้โปรแล้วบอกไม่ได้ใช้เนาะเออมาข้างหน้านี้เดี๋ยวเราเออมาลองโปรใหม่ดีกว่าแป๊บนึงวิธีการลองโปรคือเราต้องรีตรงนี้ก่อนถ้ารีตรงนี้หลายๆรอบอะโปรจะมีโอกาสติดมากขึ้นนะทุกคนเออมารีก่อนเลยมีอะไรไหมไม่มีอะมีอะไรไหมไม่มีอะมีแต่ของกากอุ้ยโคโน่ ต้องเอาแล้วโคโน่ใครจะไม่เอาโคโน่กับปืนอักด้วยนะโอเคไปครบเลยโคโน่กับปืนอักปืนอักเราค่อยอัพเป็นเวลสามแล้วก็ยิงจะได้เท่ๆเอ้ยผมลืมเก็บปืนอักเหรอวะน่ะใช่ไหมเออผมลืมเก็บโอเคเดี๋ยวเราเก็บมาก่อนไปอุ้ย คนอย่าเพิ่งเปิดโปรละโอเคมาล็อกหัวร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ไงผมบอกแล้วว่าล็อกหัวร้อยเปอร์เซ็นต์อุ้ยข้างหน้า โอ้โห เอ็ม สองสี่เก้าแป๊บนึงโคโน่โคโน่หายก่อนโอเคโคโน่หายละ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเรียบร้อยสองหัวขอกดตัวแล้วกันโอเคขอกดตัวละกัน ไปล่วงก่อนเลยเดี๋ยวพันยาก่อน <laughs> เดี๋ยวมีเพื่อนเข้ามานะโอเคโปรนี้ถ้าใช้ระยะใกล้อ่ะมันจะไม่ค่อยล็อกหัวนะทุกคนเออมันก็ยากข้างหน้า ไปเรียบร้อยเห็นไหมทุกคนเนี่ยเออมันมันก็ไม่ได้ใช้งานยากนะโปรนี้อ่ะก็ลองไปใช้ได้กับ เอ็ม โฟร์ ชนะกินเรียบนะทุกคนต้องใช้ เอ็ม โฟร์ ชนะกินเรียบเท่านั้นถ้าใช้ลายอื่นคือจะไม่ได้ผลนะ skin นี้ มีไหมไม่มีเนาะเออไปเดี๋ยวเราไปหาคนยิงต่อดีกว่าจะได้โชว์ประสิทธิภาพของ เอ็ม โฟร์ แต่ผมคงไม่ใช้ทั้งเกมนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะชนะไงถ้าใช้แต่ เอ็ม โฟร์ อ่ะเออมันโกง เฮ้ยคนคนคนด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายรอก่อน เอ็ม โฟร์ เรามาแล้ว หนึ่งหัว สองหัวโอเคมา อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอุ้ยทางนี้ทางนี้ซ้ำก่อน ดูดิ ดูซ้ำยังโดนหัวทำได้ไง ไปบอกแล้วไม่ฟังไงอุ้ยมีอีกมีอีก ขนาดซ้ำยังโดนหัวดูนะเอานี่โดนตัวละ <laughs> ผมลืมเปิดโปรไงปิดไปแล้วเมื่อกี้มามันจะได้เนียนๆไงเดี๋ยว จี เอ็ม จับได้ถ้ายิงแต่หัวนะข้างหน้า มีแน่นอนหนูระเบิดมาแล้ว เรียบร้อยล็อกหัว โดดมาตายนะเอาไม่ไม่ฟังมาเดี๋ยวรอบนี้เราใช้ เอ็ม โฟร์ ชาร์จเลยแป๊บนึงเดี๋ยวปิดโปรล็อกหัวก่อนเราจะกดตัวอย่างเดียวเดี๋ยวโดนแบนถ้ากดแต่หัว ไปกดตัวอย่างเดียวตามสัญญา
You want to play? Let's play.
เดี๋ยวเรามาดูตู้ตรงนี้ดีกว่าอาจจะมีของดีให้เราก็ได้นะตอนนี้เรามีเงิน สองพันหนึ่งร้อย อะมารีหาเลยแมตช์นี้คือเราต้องแชมป์นะผมจะพยายามแชมป์ให้ได้แล้วกันนะทุกคนตอนนี้ได้คองซวงมาละเดี๋ยวตอนนี้เราจะรีหาปืนฟิวฟิวไม่ก็ เอ็ก เอ็ม แปด แล้วกันนะ ไม่อยากใช้ เอ็ม โฟร์ แล้วอ่ะมันโกงเกินนะเดี๋ยวผมจะโดนแบนนะทุกคนเราต้องเปลี่ยนปืนบ้างถ้าใช้ปืนเดิมๆตลอดไปเนี่ยมันเป็นที่จับผิดสังเกตโอเคได้ เอ็ก เอ็ม แปด ละมา เอ็ก เอ็ม แปด มาเลยปืนเทพของเราไปพอละขึ้นรถดีกว่า airdrop ด้านหน้า airdrop ด้านหน้าเดี๋ยวเราจะใช้สูตรล็อกหัวเหมือนเดิม มา เรียบร้อย เรียบร้อยตายตายเห็นไหมทุกคน ตายเอาไม่ตาย โอ้นี้น่าจะยิงไม่ค่อยแรงนะทุกคนไปแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไประยะใกล้ก็ได้ นี่ไงล็อกหัวเหมือนเดิมยังโกงเหมือนเดิมนะโปรของเราใช้งานได้จริงๆโอเคตายเลยเอ้าตายหมดแล้วเหรอวะหรือวาร์ปหนี โอ้โหไม่ล็อกอะ เรียบร้อยไปเห็นไหมทุกคนขนาดใช้ เอ็ก เอ็ม แปด แล้วนะยังโดนหัวแต่ลูกซองมันไม่โดนหัวนะเพราะว่ามันมันทำยากไงโปรอะ มันต้องซื้อแบบแพงๆอะมาเดี๋ยวเราจะเล่นตึงๆเลย <laughs> ยิงไม่โดนเลยของสวงเนี่ยยิงอย่างยากอุ้ยเราจะเล่นกับเขาก่อนทุกคนมาเพื่อน นายอย่ารีบตายนะโอเคโอเคพันยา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 โอเค พันยาก่อนนะเพื่อนไม่ต้องรีบกระสุนเราโอ้โหเหลือหกดอกแล้วไม่น่ายิงเล่นเลยไปล้มก่อนเลย ซ้ำก่อนโอเคซ้ำทันซ้ำทันแล้วเพื่อนเข้ามาอีกเพื่อนมาอีกเอาหนี เอาหนีโอ้โหไม่ตาย คนมันเยอะจังว่าทุกคนมา ออกมาตายนะออกมาคือตายล็อกหัว เรียบร้อยโอ้โหล็อกตัวดาวอีกซ้ำก่อน ซ้ำได้ซ้ำโอเค มาแป๊บนึงอัพเกาะก่อนซ้อมเกาะปุ๊บเจอกันนะคลองซ่วง ใช้อะไรวะเพื่อนเพื่อนใช้ปืนอะไรวะ โอ้โห ทอมสันทอมสันคลองซ่วงคลองซ่วง คลองซ่วงโอเคโอเคแต่มันอาจจะไม่แดงมากนะคลองทวงอ่ะเพราะว่า อุ้ยถ้าโปรซองควงแบบแรงๆอ่ะมันมันแพงไงผมไม่มีปัญญาซื้อไงซื้อได้แต่ปืนกล มาโอ้โหยี่สิบเจ็ดคิวแล้วเหรอวะลืมแหกตาดูเลย เรียบร้อยอุ้ยใครกลางร่มมาไปเลยอุ้ย ยาไม่มีแล้วแต่ไม่เป็นไรเรามีตัวละครแอลอยู่แอลแอล มาเรามีเอล็อกชนะแน่แบบนี้แต่ก็ศูนย์ซองเราหมดแล้วผมว่าโอกาสชนะเริ่มน้อยละจริงๆมา มาอุ้ยเลือดเลือดเลือดอย่าเพื่อน เอาแลกแลกโอ้ ถึงเราจะเล่นโปรไว้โหดแค่ไหนแต่ถ้าเครื่องเรากลางเนี่ยแลกมันก็ตายเหมือนเดิมนะทุกคนโอเคก็ผมไม่ทำใหม่ละนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน